สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราเดินทางกลับมาจาก ทำงานนะคะ ปรากฏว่า เรามาเจอกระถาง กระถางเราแตกค่ะทุกคน กระถางแตก เราเลยต้องเปิดกรุ ขายกวักมรกต กลุ่มนี้เป็นกวักมรกตยอดทองนะคะ วันนี้เราจะมาแยก กวักมรกตยอดทองขายดีกว่าค่ะ เพราะว่า กระถางของเรานะคะ อยู่ในสภาพแบบนี้ ดังนั้นเรามา หรือแยกกอขายดีกว่า เดี๋ยวแยกก่อนนะ วิธีการแยกนะคะ ถ้าแบบอยากให้แบบ ชัวร์ๆเนี่ยเราใช้วิธีการแยกแบบนี้ง่ายกว่าค่ะทุกคน ค่อยๆดึงรากออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น กวักมรกตยอดทองนะคะ นี่คือกลุ่มกวักมรกตยอดทอง ใบใหม่เขาก็จะแบบ สีทองแบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนกวักมรกตด่างเหลืองนะถ้ากวักมรกตด่างเหลืองเนี่ยใบที่เขาขึ้นมาใหม่เป็นใบเผือกเนี่ยเขาก็อาจจะแห้งเหี่ยวนะคะแต่ถ้าเป็นกวักมรกตยอดทองนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสภาพนะคะ จากใบ อ่อนๆยอดอ่อนๆแบบนี้ที่ซึ่งเป็นสีทองใช่ไหมคะก็จะเริ่ม เปลี่ยนสีใบ นะคะ อย่าง อย่างต้นนี้เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็จะไม่ ไม่หลุดไม่หายไม่เหี่ยวนะคะทุกคนไม่แห้งไม่ไหม้นะไม่เหมือนกวักมรกต โอ้ต้นนี้กลมดีจัง คลิปนี้จะแยกให้ดูก่อนนะ ถ้าแบตไม่หมดเนี่ยจะขายกวักมรกต ยอดทองหัวใหญ่ดีนะ โอ้ชอบจังเลยต้นนี้ ใบกลม ถ้าใบเขาแก่ๆก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือใบแก่นะ เนี่ยเราแยกหัวแบบนี้จะไม่มีแผลค่ะ อ่ะลองแยกดูก่อนนะ หนึ่งแยกได้กี่กอเนาะ เนี่ยแบบนี้ก็แยกได้ แบบนี้ไม่แยกดีกว่า เผื่อมีคนสนใจอยากจะได้แบบ แบบเนี้ย หัวใหญ่ๆโขดใหญ่ๆ ปล่อยนกบินค่ะทุกคน ปล่อยนกบินหลังจากกลับมา ถึงบ้านนะ กลับมาถึงบ้านเราก็จะปล่อยนกบินอิสระ วันนี้พาทุกคนมาดูวิธีการแยกนะคะ แยกกวักมรกต กรณีที่เขาเป็นฟอร์มกอ วิธีการแยกเราก็แยกง่ายๆแบบนี้ค่ะ แค่ดึงรากออกมา ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะคะทุกคน เพิ่งจอดรถหน้าบ้านเนี่ย จอดรถ ก็มาแยกให้เพื่อนๆได้ดูเลย แยกให้ดูนะคะ จะได้รู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกวักมรกตยอดทองนะคะ เป็นต้นที่เราแยกออกมาจาก กอเดียวกัน แบบนี้นะ เดี๋ยวจะไปชำ เอ๊ะ ไม่ชำจะมีรากละ เอาไปใส่กระถาง แยกออกมาก่อน แต่กอนี้แยกไปก่อน เผื่อเราเก็บไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ ถ้าหัวติดติดกันแบบนี้ไม่อยากแยกเลยค่ะทุกคน อยากเก็บใส่แบบปลูกใส่กระถางเดียวกันให้เขามีต้นลูก หรือถ้าใครสนใจเราก็จะขายแบบ ฟอร์มกอแบบนี้เนาะ ก็สวยไปอีกอย่างนะ แต่ถ้าแยกก็แยกได้อยู่นะ ลองแยกดู อ่ะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง แต่กอนี้ถ้าเพื่อนไม่สนใจก็จะเก็บไว้ทำเป็น กอ ต้นแม่นะคะ ถ้าแยกได้ก็จะแยกได้ประมาณสาม สามหัว แต่ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวขายกลุ่มนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เริ่มต้นนี้ต้นแรกก่อนละกัน อันนี้เก้าสิบเก้าบาทนะ เก้าสิบเก้าบาท ต้นที่หนึ่ง ต้นนี้นะ อันนี้ร้อยห้าสิบ ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สามนี่ฟอร์มกอสวยมากเลย ขอสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ต้นนี้